สวัสดีครับ เอฟ ซี สองพันยี่สิบสี่ ทุกๆท่านนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้มาพบกับเซลล์ต้นอีกแล้วนะครับผมก็อยู่จังหวัดนครราชสีมาอำเภอพิมายนะครับแล้วก็ช่อง YouTube เซลล์ต้นอีซูซุคนเดิมเนาะก็เมื่อวานนะครับเปิดตัวเป็นที่เรียบร้อยสำหรับ สองพันยี่สิบสี่ หลายๆท่านก็เห็นแล้ว ไม่ว่าจะเป็นตัวเตี้ยหรือตัวสูงนะฮะก็เดี๋ยววันนี้นะครับเซลล์ต้นจะมาวิเคราะห์เบื้องต้นนะครับสำหรับตัว สองพันยี่สิบสี่ ในรุ่น CAB โฟร์ ตัวเตี้ยละกันนะครับซึ่งจะเป็นเกรด LDA นะครับคุณผู้ชม ซึ่งเดี๋ยววันพรุ่งนี้เซลล์ต้นก็จะไปที่สนามทดสอบปทุมนะครับ ก็เดี๋ยวจะไปถ่ายแบบรีวิวเป็นคลิปให้ดูอีกทีนึงแล้วกันวันนี้ก็เดี๋ยวให้ดูเบื้องต้นไปก่อนสำหรับใครที่กำลังจะตัดสินใจจองนะครับหรือจอง สองพันยี่สิบสาม แล้วจะอยู่ สองพันยี่สิบสาม ต่อดีหรือเปลี่ยนมา สองพันยี่สิบสี่ นะ เดี๋ยววันนี้มาดู CAB โฟร์ LDA กันนะครับ จากรูปที่เห็นนะฮะเจ้าตัว CAB โฟร์ LDA เนี่ยหน้าตาเนี่ยแน่นอนครับ แปลกใหม่มากๆนะครับ แปลกใหม่เลยนะ ในส่วนของไฟหน้าก็เปลี่ยนใหม่ กระจังหน้านะครับ ไม่ใช่โครเมียม เป็นโทนสีเทานะครับ แล้วก็มีไฟตัดหมอกอยู่ด้านล่าง แต่ว่าไฟเลี้ยวเนี่ยเขาจะไม่มีเห็นไหมไฟเลี้ยวจะไม่มีนะครับ ซึ่งไฟเลี้ยวเนี่ยเขาจะทำไปอยู่โคมเดียวกับไฟหน้าแล้วนะครับ ฉะนั้นช่องด้านล่างก็จะมีแต่ไฟตัดหมอกนะครับสำหรับตัวไฟตัดหมอกเนี่ยเห็นไหมครับ มันจะมีช่องสีดำๆที่เป็นลักษณะคล้ายๆสามเหลี่ยมอยู่นะครับ ซึ่งเขาออกแบบมาสำหรับตัวนี้ให้เป็นแบบ aerodynamic นะครับ ก็คือให้ลมเนี่ยมันไม่ไปชนกับตัวช่องตรงนั้นนะครับ ซึ่งลมมันจะทะลุผ่านออกไปได้เลย ซึ่งก็จะไปออกทะลุประมาณบริเวณซุ้มล้อนะครับสำหรับตัวใหม่ตัวนี้นะครับ ก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็ในส่วนของบริเวณกระจังหน้าที่เป็นช่องรังผึ้งนะครับ ที่เป็นช่องรับลมสำหรับหม้อน้ำหรืออินเตอร์คูลเลอร์นะครับ ก็จะใหญ่ขึ้นนะครับ ฉะนั้นในเรื่องการระบายความร้อนนะครับ ก็มีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับ ซึ่งตัวใหม่เนี้ยเขาพยายามจะเน้นออกแบบให้ช่องรับลม หรือการกระจายแรงลมต่างๆ ที่จะเป็นการปะทะต่อตัวรถเนี่ยนะครับ จะทำได้ดีขึ้นนะครับ ไฟหน้าก็ดูทันสมัยมากขึ้น เป็นไฟ daylight นะครับ เป็นไฟ daylight แล้วก็เวลากลางคืนเขาจะ drop แสงลงเพื่อให้แสงไฟหน้าสว่างจ้าขึ้นมานะครับ กระจังหน้าก็จะเป็นแบบใหม่นะครับ เขี้ยวจะไม่เหมือนเดิมแล้วนะครับสำหรับตัว สองพันยี่สิบสี่ ในส่วนของด้านหลังนะครับ เมื่อวานต้องบอกว่าเป็นจุดเด่นและเป็นที่ฮือฮามากนะครับสำหรับไฟท้ายนะ เพราะไฟท้ายเนี่ยสำหรับตัวใหม่ในตัว สองพันยี่สิบสี่ ครับ ไฟท้ายก็จะเป็น แอล อี ดี มาให้ แต่ว่าเขาจะเป็น แอล อี ดี ทั้งหมด สาม ช่องนะครับ ปกติเนี่ยถ้าเป็นตัว สองพันยี่สิบสาม นะครับ มันจะเป็นสีแดงเป็นสี่เหลี่ยมใช่ไหมสองช่องใช่ไหมแต่เนี้ยมันจะเป็นเส้นลักษณะครึ่งหนึ่งของสี่เหลี่ยม สาม เส้นเรียงแถวลงมานะครับ ฉะนั้นเวลาตอนคืนเนี่ยอันเนี้ยก็จะทำให้คันหลังเนี่ยเห็นเด่นชัดมากขึ้นนะครับ แต่ถามว่าถ้าใครที่กำลังจองตัว สองพันยี่สิบสาม อยู่ถ้ายังไม่ย้ายมา ยี่สิบสี่ ก็บอกว่าในเรื่องของไฟท้ายเนี่ยไม่มีผลนะคุณผู้ชมมันเป็นในเรื่องของดีไซน์ออกมาในความสวย เพราะว่าตัวเก่ายังไงก็สว่างเด่นแน่นอนอยู่แล้วนะครับ ในตัว สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยก็จะมีการออกแบบฝาท้ายใหม่นะครับที่เกี่ยวกับเรื่องแรงลมหรือว่าเส้นสายต่อจากตัวเจ้าไฟท้ายนะครับส่วนกันชนท้ายเนี่ยก็ยังเป็นลักษณะแบบเดิมอยู่นะครับสำหรับรถตัวเตี้ยนะสามารถที่จะถอดออกได้นะไม่จำเป็นต้องหาแผ่นอะไรมาปิดหลังจากที่ถอดเจ้าตัวกันชนท้ายออกแล้วนะครับเป็นไงครับด้านท้ายดูสวยดูมีเส้นสายเยอะขึ้นเลยไหมนะครับสำหรับตัวล้อเนี่ยจริงๆต้องบอกว่าตัวล้อนะครับถ้าเรามองนะก้านเขาจะมีความเอียงนิดๆมีองศาการเอียงนะครับลักษณะคล้ายๆใบพัดอ่าคล้ายๆใบพัดลมนะครับซึ่งตัวเนี้ยเขาก็จะให้มาเป็นแม็กขอบสิบหกนะครับขนาดความกว้างพร้อมกับยาง Bridgestone เหมือนเดิมนะครับซึ่งยาง Bridgestone ตัวนี้เราก็ใช้มาตั้งแต่ ตัว สองพันยี่สิบ ขึ้นมาแล้วที่เป็นซีรีส์นี้นะครับก็ยังใช้ซีรีส์เดิมขนาดของล้อเท่าเดิมนะครับแต่เพียงแค่ว่าเรามีการปรับลายของล้อแม็กนะครับให้มันเหมือนลักษณะของใบพัดมากขึ้นนะครับ นะเห็นไหมสวยไหมสำหรับ แอล ดี เอ ตัวนี้ก็ยังเป็นสีบรอนซ์เงินนะครับสำหรับเจ้าตัวล้อแม็กนะครับขอบ สิบหก ของเกรด แอล ดี เอ นะฮะส่วนตัว Z เดี๋ยวเราดูกันอีกทีว่าจะเป็นยังไงนะครับ ในส่วนของแผงประตูนะครับจากที่ผมเห็นนะออปชันการใช้งานนะครับก็ยังมีมาให้เหมือนตัวก่อนหน้านี้เลยนะครับแผงประตูนะครับเป็นวัสดุบุนุ่มหุ้มผ้ากำมะหยี่มาให้นะฮะทุกคนแล้วก็จะมีกระจกไฟฟ้านะครับอย่างคันนี้เป็นสี่ประตูใช่ไหมก็จะมีกระจกไฟฟ้าทั้งสี่บาน นะครับออโต้ฝั่งคนขับนะครับมีตัวล็อกปลดล็อกประตูล็อกการทำงานของกระจกไฟฟ้านะครับไม่ให้ขึ้นลงในบานอื่นๆกรณีมีเด็กนั่งก็ยังมีมาให้แล้วก็ตัวกระจกมองข้างปรับไฟฟ้านะครับ ตรงที่แผงประตูนะครับก็ยังคงมีการเล่นโทนสีตัดสีเทาสีบรอนซ์มาให้นะครับ กุญแจนะครับสำหรับคันนี้เป็นกุญแจรีโมทนะครับส่วนสัญญาณการขโมยเนี่ยในเกรด แอล ดี เอ ซึ่งก่อนหน้านี้จะยังไม่มี เดี๋ยวต้องไปดูอีกทีนึงที่ตัวรถจริงว่าเจ้าตัว สองพันยี่สิบสาม เนี้ยในเกรดเออโทษทีในในตัว สองพันยี่สิบสี่ ของเกรด แอล ดี เอ เนี่ยเขาใส่ สัญญาณการขโมยมาให้หรือยังเพราะก่อนหน้านี้มีมาแต่ตัว Z เนาะนะครับ นี่นะครับก็จะออกมาลักษณะนี้สำหรับพวงมาลัยนะครับก็จะมีการปรับเปลี่ยนรูปแบบดีไซน์นะคุณผู้ชมเห็นไหมตรงกลางตรงคำว่าโลโก้ Isuzu นะครับก็จะรูปร่าง นะครับก็จะมีการเว้ามีการโค้งมีร่องต่างๆนะครับทำให้ดู อ่าสวยขึ้นนะครับดูละมุนขึ้นนะครับสำหรับพวงมาลัยนะครับก็ แอล ดี เอ เนี่ยยังเป็นพวงมาลัยแบบปกติอยู่นะยังยังไม่ได้หุ้มหนังมาให้ที่บริเวณของตัวพวงมาลัยนะครับแต่พวงมาลัยพวกนี้ก็จะเป็น power หมดทุกรุ่นอยู่แล้วนะครับมีฟังก์ชันวิทยุควบคุมที่พวงมาลัยมาให้ในส่วนของฝั่งซ้าย นะครับเห็น ก็จะสามารถเพิ่มเสียงลดเสียงเพลงได้รับสายคุยได้ปกติเลยสำหรับเจ้าพวงมาลัยตัวใหม่นี้นะฮะแล้วก็เส้นสายต่างๆนะครับเช่นเดียวกันนะครับก็มีการตัดโทนสีเทามาให้นะครับให้ดูเป็นลูกเล่นของตัวใหม่เพิ่มมากขึ้นนะครับฟังก์ชันการใช้งานนะครับสำหรับตัวนี้ที่เซลต้นพามาดูนะครับเป็นเกียร์ออโต้เนาะถ้าสังเกตบริเวณปุ่มด้านขวาเขาก็จะมีพวกระบบป้องกันการลื่นไถลออกตัวล้อฟรีนะครับมีระบบดับเครื่องยนต์อัตโนมัติไฟหน้าปรับสูงต่ำได้ในรุ่นตัวนี้เขาใส่มาให้นะครับเขามีมาให้เลยนะครับคล้ายๆความปลอดภัยของตัวท็อปเลยนะครับ หน้าจอวิทยุนะครับ หน้าจอตัวนี้แสดงผลนะครับแปดนิ้วเนาะแล้วก็จะมีปุ่มเพิ่มขึ้นมาเป็นปุ่มหมุนนะครับก็จากที่เห็นก็จะเป็นปุ่ม volume นะครับเป็นปุ่ม volume นะครับแล้วก็ถ้าสังเกตดีๆนะฮะคุณผู้ชม ที่เสียบ ยู เอส บี นะครับจะขึ้นมาอยู่ตรงบริเวณหน้าจอแล้วนะครับหน้าจอนะครับยังคงทัชสกรีนได้เหมือนเดิมยังคงสัมผัสได้เหมือนเดิมนะครับใช้งานง่ายใช้งานสะดวกและที่สำคัญเขาบอกว่าตัว สองพันยี่สิบสี่ เนี่ย นะฮะหน้าจอของเขานะครับสามารถที่จะเชื่อมต่อกับตัวหน้าปัด เอ็ม ไอ ดี ได้แต่จะเป็นรุ่นไหนที่เชื่อมได้บ้างเดี๋ยวรอรถมาแล้วเราเจาะลึกกันอีกรอบหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นสิ่งหนึ่งที่เพิ่มมาให้ใหม่สำหรับคนที่นั่งด้านหลังนะครับก็คือเป็นสายชาร์จหัวแบบ Type C นะครับก็ต่อไปนี้คนที่นั่งด้านหลังนะเวลาเล่นโทรศัพท์ไม่ได้ขับรถก็สามารถที่จะชาร์จได้นะครับต่อจากด้านหลังได้เองเลยแล้วก็มีช่องสำหรับวางของวางโทรศัพท์เวลาชาร์จด้วยนะเจอกันใหม่คลิปหน้าละกันทุกคนสวัสดีครับ